ครับวันนี้เราจะมาเก็บข้อมูลนะครับประวัติของชุมชนนะครับบ้านคลองตะหมื่นหมู่ 4ตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้อง ขอแนะนำตัวก่อนนะครับท่านแรกนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรัศมีอันทชัยนะคะ ตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งโพค่ะ
ครับท่านที่สองครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกาญจนาอุทัยรำค่ะ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลทุ่งโพค่ะ
ท่านที่สามครับ
แล้วฉันจะแนะนำอะไรล่ะ
ชื่อครับชื่อ
<laughs> ชื่อครับ
อ๋อสวัสดีค่ะฉันกุหลาบจวดสันเทียค่ะ เป็น
อะไร
เป็นอะไรล่ะ
เป็นอาสา
คณะกรรมการ
ครับกรรมการ
คณะกรรมการหมู่
กรรมการ
หมู่บ้าน
4เหรอกรรมการหมู่บ้านหมู่
หมู่บ้าน
4
ครับท่านที่สี่ครับ
สวัสดีครับผม นายเยือนตัวสันเทีย
ไม่ได้ซ้อมกันเลยเราไม่รู้จะได้มานั่งตรงนี้
ตำแหน่งกรรมการหมู่บ้านครับ
ครับ ท่าน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรทิพย์ลำบอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 บ้านคลองตะหมื่น
ครับ
ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับครับผมครูนัทเดชชนะนะครับครูกศน.ตำบลทุ่งโพครับและอีกท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมทองคำสารคุณครับ ผู้นำองค์กรมูลนิธิเอ็นไลครับ
ครับผม
ครอบครัวบ้านนกกระโทครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะทำงานของวันนี้
ครับก่อนอื่นเลยก็ถาม ข้อมูลพื้นฐานของ หมู่สี่นะครับว่ามีประชากรประมาณเท่าไหร่ครับผู้ใหญ่พอจะจำได้ไหมมีกี่หลังคาเรือนครับที่นี่
นี่ไงในนี้มีผู้ใหญ่
เราก็ไม่ยอมหาข้อมูลให้โกรธ
อ่า นั่นแหละครับตรงนั้นแหละ
ค่ะขออนุญาตใส่แว่นนะ สำหรับครัวเรือนในหมู่ 4นะคะ ตอนนี้มีรวมทั้งสิ้นประมาณ 800 คนนะคะ แยกเป็นชายประมาณ400 เศษ แล้วก็หญิง 300 เศษนะคะ
ครับครับผมมีทั้งหมด 251 หลังคาเรือนใช่ไหมครับ
ต้องมาหาใครอ่ะ ไม่ใช่ก็โทรมาหาเราเอาของเปล่า
ใช่ค่ะ
ครับผม อยากจะทราบนะครับว่าประวัติความเป็นมาของบ้านคลองตะหมื่นเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรครับ
ค่ะสำหรับประวัติความเป็นมาของหมู่ 4บ้านคลองตะหมื่นนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านที่
ไปดูเขา
มีคนที่ชื่อหมื่นนะคะ คือเป็นคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาอยู่ที่หมู่ 4เนี่ย คนแรกๆเลยเขาให้เกียรติว่า เป็นคนที่แบบยังไงชาวบ้านนับถือแบบรักษา
เขาเป็นนายทหารเก่าเลยครับ
เป็นนายทหารเก่า
ขุนหมื่นเป็นคนขุนเลย
ขุนหมื่นหรือเปล่า
อ๋อครับ
เป็นขุนหมื่น
คุณหมื่น
มาอยู่ในพื้นที่ที่นี่ เพราะว่าที่หมู่ 4เนี่ยเดิมเนี่ยเป็นป่าที่แบบมีอุดมสมบูรณ์มีแหล่งน้ำมีหมู่บ้านมีคลองตะหมื่นแล้วก็มีคลองดินแดงเนี่ย ทั้งด้านทิศตะวันออกและด้านทิศตะวันตก อุดมสมบูรณ์มีสัตว์ป่ามีอะไรเนี่ย ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคะ ก็จะมีครอบครัวแล้วก็ครอบครัวของคนที่ชื่อขุนหมื่นเนี่ยมาอยู่ประมาณสัก ตอนนี้ก็น่าประมาณ60-70 ปีได้แล้ว
ถึง
ประมาณนั้น
ครับผม
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าชุมชนเนี่ยเริ่มก่อร่างสร้างตัวประมาณ50-60 ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับที่มาตั้งรกรากอยู่นะครับส่วนมากจะอพยพมาจากที่ไหนอะครับ
ค่ะ คนที่มานี่เป็นคนโคราชไปอยู่ชลบุรีแล้วชลบุรีก็กลับมาแค่
หลายพื้นที่
มีทั้งคนโคราชทั้งคนชลบุรีใช่ไหมครับที่ย้ายมาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ที่คลองตะหมื่นนี่มี วัด บ้างไหมครับหรือ
ที่คลองตะหมื่นไม่มีวัดนะคะแต่ใช้วัดเดียวกับ
มาคลองเตย
วัดคลองเตยนะคะเพราะว่าเป็นวัดที่ทั้งหมู่4หมู่5เนี่ยสร้างมาด้วยกันคือเป็นอยู่เส้นระหว่างกลาง ของทั้งสองหมู่บ้านนี้ค่ะ
ครับผม ครับผมมีโรงเรียน
โรงเรียนบ้านคลองตะหมื่นค่ะ
ครับสร้างประมาณปีพศ
ก็ รุ่นไหนเนาะ
น่าจะ2500นะมั้ง
พ.ศ.
ของ
ปรับ
2500
กองสลากมาสร้างให้
อ๋อกองสลากมาสร้างให้นะครับเริ่มแรกจากกองสลากประมาณปี2500นะครับ
ครับ ครับครับ ครับ
ครับแล้วในชุมชนเนี่ยมีแหล่งน้ำแม่น้ำลำคลองที่ไหลผ่านมีกี่สาย
มีสองสายใหญ่ๆนะคะก็คือ คลองตะหมื่นที่อยู่ด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้าน
ครับ
และด้านทิศตะวันออกก็จะเป็น คลองดินแดง
ครับผม
ที่มาจากหมู่5ที่มาจากบนเขาเป็นที่ราบเชิงเขาอะค่ะ
ครับผมครับแล้วส่วนมากอาชีพส่วนใหญ่ที่อยู่ในบ้านคลองตะหมื่นเนี่ยประชาชนส่วนมากทำอาชีพอะไรกันนะครับ
อาชีพการเกษตร ส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีรับจ้างทั่วไป แล้วก็ไปรับจ้างภาคโรงงานประมาณนี้ค่ะ
ครับผมอาชีพอยากจะให้ผู้ใหญ่ยกตัวอย่างของอาชีพการเกษตรนะครับ
เดิมทีเนี่ยคนที่อยู่หมู่4เนี่ยจะทำเกี่ยวกับ มันสำปะหลัง
ครับ
เริ่มจากมาเริ่มลดลงมันสำปะหลังราคาถูกแล้วก็มาทำพืชสวนพวกผลไม้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มา ยูคา
ครับ
มียางพารา
ครับ
มีปาล์ม แล้วก็ไผ่
ครับผม
ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของพื้นที่นั้นๆว่า ถ้าปลูกไผ่ก็ต้องมีน้ำลด
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
ครับ ส่วนประเพณีวัฒนธรรมอะครับในชุมชนมีประเพณีวัฒนธรรมอะไรที่สืบเนื่องกันมาบ้างไหมครับ
ก็ส่วนมากที่ทำในหมู่บ้านก็จะมีทำบุญกลางบ้านในช่วงเดือน6
ครับ
ก็จะทำประมาณทุกปีนะคะ
ครับ
แล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะเป็นประเพณีที่อยู่ในภาคกลางหรือพื้นที่อื่นๆทำก็คือประเพณี ทำบุญแจกข้าวหา คนตายไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็เข้าพรรษาออกพรรษาสงกรานต์ปีใหม่ ก็จะมีทำบุญประมาณนี้ค่ะ
ครับผม ครับ มีการละเล่นพื้นบ้านอะไรหลงเหลือบ้างไหมครับอยู่ที่เนี่ย
ลำวงย้อนยุค
อ๋อ
ครับรำวงย้อนยุคครับ
ก็มีบ้าง
สงกรานต์ไง
ครับสงกรานต์
ในช่วงสงกรานต์ที่จะไปเล่นกันที่วัดนะคะ
ที่วัดคลองเตยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับเอ่อ เหลือ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับหัวหน้าหมี
อ๋อ
เผื่อ
ไม่มีค่ะ
เผื่อครูลืม
พี่ก็ถามมาแล้ว
มีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุอะไร
มีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับแล้ว
ช่วงสงกรานต์
มีอาหารประจำถิ่นอะไรบ้างไหมครับที่เป็นอาหารประจำถิ่นของชุมชน
เออ
ก็อาหารประจำถิ่น ถ้ามาที่นี่อ่ะตอนนี้ก็จะพูดถึงเรื่องหน่อไม้เนาะ
ครับ
อืม
เราจะมีหน่อไม้ที่เราทำหน่อไม้ไผ่ตรงนอกฤดูนะคะแล้วก็จะมีงานวิจัยในการแปรรูปหน่อไม้ เป็นหน่อไม้ดองด้วยน้ำมะพร้าวจากเดิมเราดองด้วยเกลือก็จะมีรสชาติที่เค็มแล้วก็กลิ่นจะแรงนะคะก็ได้งานวิจัยมาเรื่องของหน่อไม้ดองด้วยน้ำมะพร้าว ที่หนึ่งที่เดียวของประเทศไทยถ้าท่านอยากทานมาทานที่นี่
หนึ่งเดียว
ครับ
และ มีแปรรูปอื่นๆอีกมากมายที่นำหน่อไม้มาแปรรูปไม่ว่าจะเป็นของหวานและของคาว ที่หมู่สี่นี้นะคะ
กล้องเนี่ย
ครับ
มีขนมหน่อไม้ไหมครับ
มีค่ะขนมหน่อไม้ค่ะ
ขนมหน่อไม้
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านจะมาทานต้องโทรมาสั่งก่อนนะคะถึงจะได้ทาน
จ้า
ครับ
ช่วงนี้หน่อไม้ไม่มีอ่ะ
ส่วนแปรรูปอย่างอื่นอย่างเช่นพวกผักผลไม้ก็คือมะม่วง มะม่วงแช่อิ่มอะไรพวกเนี้ย
เช็คอิน ครับ
ก็มีนะถ้าเกิดต้องแต่ต้องสั่งก่อนว่าท่านจะมาอย่างเงี้ยเราก็จะได้จัดเตรียมไว้ให้
ครับ
เพราะว่าการที่จะขายเราไปเจอปัญหาเรื่องการตลาดถ้าทำมามันก็ขายไม่ค่อยได้ประมาณเนี้ยนะ
ครับผม
เราก็จะมีกล้วยฉาบอะไรพวกนี้เราก็ทำแล้วก็แปรรูปอาหารถนอมอาหารต่างๆมันทั่วๆไปนะคะ
ครับผมได้ข่าวว่าที่นี่มีการแปรรูปกล้วยฉาบแปรรูป ขนุนทอดใช่ไหมครับที่อร่อยของชุมชนนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะก็หลายๆโครงการนะคะที่หน่วยงานทางราชการไม่ว่าจะเป็นกศน.พช.หรือเกษตรมาส่งเสริมให้นะคะ
ครับ ครับ
ที่หมู่สี่นี้เราจะมีอาคารผลิตอาหาร เป็นกลุ่มแปรรูปอาหารบ้านคลองตะหมื่นนะคะแล้วก็จะมีกลุ่มที่แปรรูปหน่อไม้ดอง จากไผ่แปลงใหญ่ของตำบลทุ่งโพด้วย
ครับผม ครับ
ที่นี่ทราบว่า ที่ เขาบอกว่ากลุ่มที่เข้มแข็ง คือกลุ่มอะไรครับกลุ่มน้ำดื่มหรือกลุ่ม
มีกลุ่มน้ำ
วิสาหกิจชุมชนอะไรเงี้ย
กลุ่มน้ำดื่มถ้าจะเป็นน้ำดื่มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบประปาของหมู่สี่ก็จากที่เคยมีปัญหาเราก็ใช้ เวทีประชุมแล้วก็แก้ปัญหากันไปได้จบไปแล้วก็เลยสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่อง
อืม อืม
น้ำไม่พอใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ส่วนโครงการประชารัฐของกองทุนต่างๆเราก็สามารถยังเดินได้ไม่ว่าจะเป็นกองทุนถึงจะล้มลุกคลุกคลานเราก็เอามันผ่านไปได้นะคะถึงมันก็อย่างว่ามันก็ที่ไหนก็ต้องมีคนที่แบบ
อืม ครับ
ที่จะแหวกแนวอะเนาะเขา ได้เขาเอาเสียเขาไม่ยอมอะไรประมาณเนี้ยก็จะมีอย่างที่เห็นเนี่ยน้ำดื่มบ้านคลองตะหมื่นนี่ก็อร่อยนะคะ
แต่ กลุ่มก็อยู่ได้นะ
แพ็คซิ่งก็สวยนะคะ
ไม่ต้องเติมน้ำตาล
โอเคครับ
เห็นไหมทุกคนหัวเราะหมดเลย
โอเค
ครับถูกใจโอ
ถูกใจนะคะ
ถูกใจ
เค ผมก็เคยบริโภคครับน้ำรสชาติดีครับ
เหมือนน้ำฝนค่ะ
น้ำ ดื่มบ้านคลองตะหมื่นอร่อยนะคะ
ครับผม โอเคครับ ทางทีมงานมีอะไรจะสัมภาษณ์เพิ่มไหมครับแล้วอยากจะให้ผู้ใหญ่เชิญชวนให้มาเที่ยวบ้านคลองตะหมื่นมาฤดูผลไม้มีอะไรบ้างครับที่จะออก
ก็ถ้าจะมาแวะมาเที่ยว ห้วยสมงก็ยังไงอย่าลืมผ่านมาแถวคลองตะหมื่นมาแวะเที่ยวชิมช็อป พวกผลไม้ตามฤดูกาลนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขออนุญาตว่าแจ้งก่อนล่วงหน้าเราจะได้นัดเกษตรกรเพื่อที่จะเอาสินค้านั้นๆมา
ครับ
ออกมาจำหน่ายนะคะ
หรืออยากจะมาเที่ยวชมสวนก็ได้ใช่ไหมครับที่สวนในชุมชนทุเรียนมีไหมครับที่นี่
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ทุเรียนหมู่สี่กำลังปลูกค่ะ <laughs> ตอนนี้
<laughs> ส่วนมากจะเป็นพวกมะปรางใช่ไหมครับมะม่วงครับ
ใช่ค่ะมะปรางมะม่วงมะยงชิด
มะ มาไฟ
มะไฟ
อะไรพวกนี้ค่ะ
ลายเยอะ
มะยงชิดนะครับ
หรืออาจจะมาเที่ยวสวนไผ่เงี้ย
ครับผม
ไผ่ก็โอเคนะคะเพราะว่าท่านมาเดินเที่ยวไผ่แปลงไผ่เนี่ยท่านจะได้อากาศบริสุทธิ์จากแปลงไผ่นั้นร่มรื่นนะคะ
ครับผมครับ
เป็นโอโซนที่ดีมาก
คือเหมือนทุกในพื้นที่ก็คือจะเป็นไผ่เยอะซะมากกว่าใช่ไหมคะ
ก็ไผ่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเอกลักษณ์ของเขาว่าถ้าปลูกมันปลูก
เหมือน
เลยนอกพื้นที่
ยูคาเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ดอนๆไม่น่าเที่ยวแต่แปลงไผ่เราจะอยู่ใกล้น้ำธรรมชาติ
ค่ะ อ๋อ
ครับผม
มีความเย็นของน้ำ
ค่ะ
มีความชุ่มชื้น
เข้ามามีต้นไม้มีไผ่ที่แบบมันโค้งมาแล้วมันร่มรื่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับผม
อืม
แล้วไผ่เนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้มากมาย
ค่ะ
นอกจากกินหน่อแล้วก็ยังเป็นของกินของใช้ไปเป็นเครื่องมือ
คือ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดสนใจไผ่นี่มาแถบที่คลองตะหมื่นแทบจะมีทั้งปีนะฮะ
มีค่ะมาเที่ยวไปมาเที่ยวไป
ครับผม มาเที่ยว
อืม
ครับผม
ก็จะมีหน่อไม้ทาน
ค่ะ
ครับผม
ก็มีถ้าในเดือนในฤดูของเขาคือพฤษภานี่จะค่อนข้างเยอะและก็ถูก
ยัง
แต่ถ้าเกิดช่วงเดือนนี้จะแพง
อาจจะแพงหน่อยแต่ก็ไม่ได้แพงเหมือนที่ตลาดทั่วไปเนาะก็พอยังหากินได้อยู่นะครับ
มี ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงต้องขอขอบคุณ ทางคณะกรรมการหมู่บ้านคลองตะหมื่นนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับที่มาเป็นประวัติในการรับชมในวันนี้นะครับยังไงทีมงานก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ